Action นะครับวันนี้พาลูกทัวร์ปุ๊บปั๊บทัวร์ครับ แวะมากินข้าวนะครับ ตอนนี้ครูกำลังกินมาม่าสดจ้วยๆอยู่แล้วครับ เพราะว่าเมื่อคืนกินหมูไปหมดตังค์แล้วครับ กินมาม่าแทนนะครับ วันนี้พาลูกทัวร์ไปดูแหล่งการสร้างไหครับ นะครับ ตอนนี้นะครับกำลังพาปุ๊บปั๊บทัวร์นะครับ เดินเข้า พิพิธภัณฑ์บ้านเสียงนะครับ เพื่อดูแหล่งประวัติศาสตร์นะครับ ในยุคโบราณ ดูถึงการสร้างไห แหล่งที่อยู่นะครับ นี่ลูกทัวร์ลูกทัวร์ ลูกทัวร์บอกมือหน่อยปุ๊บปั๊บทัวร์ ลูกทัวร์ครับพร้อมครับพร้อม ลูกทัวร์ลูกทัวร์ทั้งหลายครับกำลังเดินตาม คณะทัวร์นะครับ ปุ๊บปั๊บทัวร์นะครับของครูบอยนะครับ รอติดตามข้างในนะครับ ว่าจะไปดูอะไรบ้างนะครับ เราจะไปสาแหล่งประวัติศาสตร์ของเรานะครับ ความเป็นมาของ ชาติพันธุ์นะครับ การอพยพถิ่นฐานนะครับเอาลูกทัวร์ลูกทัวร์พร้อมยังลูกทัวร์ลูกทัวร์ ลูกทัวร์ส่งทักทายหน่อยลูกทัวร์เออ